Wise men don't know nothing about the way I feel and how my heart heals. And I try so hard to keep my head on straight, but I'm cracking like a coconut anyway. And I'll throw caution to the wind, rattle around.
เป็นไงหลังจากกินอิ่มโล่อิ่มมาก
เออ
มาดูนี่ซื้อของก่อน
ไม่เคยมาเลยพี่บ้านแถวนี้เนี่ย
นะ นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบรวมพวกแฟชั่นพวกอะไร
อืม เหรอ แล้วพี่
มันเราไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีกว่าเดี๋ยว
เหรอแล้วทำไมรู้จัก
ถาม
นะ
นะ อาจจะถามอะไรถามมาก่อนนะว่ามา
<laughs> เฮ้ย
<laughs> ถามอะไร
อ้าวถามว่าทำไมรู้จักที่นี่
ก็มันฮิปอะ <laughs> ชิคอะ <laughs> ก็เลยมาแต่ว่าไม่มีใครรู้ดีเท่าคนนี้ดีกว่า
ไปเพราะว่าอืม ไข่พี่
นี่เลยนั่งเป็นกูรู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่คือพี่ทิมนะฮะอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบอยวันนั้นแล้ว
ยังไง
กลัวแพ้ป่ะพี่
โอ้โหไหว้สวย ต้องไหว้สวย นี่คือพี่ทิมนะฮะ เป็นเจ้าของร้านของที่นี่
ค่ะ
แล้วนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
อืม
บ้านเอกมัย
ทั้งหมด
มาทำไม
เรียกบ้านเอกมัย
ใช่
ให้พี่ทีมยืนตรงกลางดีกว่า
บ้านเอกมัยนี่ คอนเซ็ปต์คืออะไรพี่
Community Mall เป็นที่เออ
นี่ไง
อืม
เล็กๆนะสำหรับเฉพาะกลุ่มไหม
อืม
อันนี้อะไร
เออคือประมาณนั้นอะเออ
เป็นกลุ่มแบบยังไง
เฉพาะกลุ่มที่คนชอบอะไรที่คล้ายๆกันอะเออสไตล์เสื้อผ้าหรือไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยอืมื
อืม อ ม
ก็
ชอบผู้ชายก็จะชอบผู้ชายคล้ายๆกันไง
จะมีหลายๆร้าน เออสไตล์คล้ายๆกันเออ
ไม่ใช่
เอ้ย
ก็จะเป็น feel แบบกันเองกันเองที่นี่มาแล้วจะแบบรู้สึกแบบ
ใช่ เอง
เออรู้สึกแบบง่ายๆสบายๆ relax เออ
อ๋อ
ก็จะ
ไม่เพราะว่าแอบสังเกตว่าเนี่ยทองหล่อเอกมัยอย่างเงี้ยมันก็มีหลายย่านใช่ไหมพี่แต่อันนี้มันแบบอยู่ในหลืบในซอกมันเล็กๆมันก็หายากเหมือนกันนะ
เขาเรียกนี่ไง hidden place ไงเหมือนแบบว่า place to discover เป็นที่ต้องค้นหาพอมาเจอ
อ๋อ อ๋อ
ลึก
แล้วแบบเอ้ยเฮ้ยมีที่อย่างนี้อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอแล้วเข้ามาแล้วก็จะรู้สึกแบบคนที่มาก็จะรู้สึกภูมิใจไง
อ๋อ
รู้สึกไหมตอน
มาแบบ
รู้สึกเพราะว่า
ที่เห็นครั้งแรก
เออ
ครั้งแรกถามพี่ป๊อปเลยว่าเฮ้ย
เมื่อกี้ตะโกนเลยเฮ้ย
มีที่นี่ด้วยเหรอ
มีที่อย่างนี้ด้วยเหรอ
เออ ใช่
อ่า
เราอยากเปลี่ยนกระแส
ไม่ตื่น
แต่หน้ายังไม่ขนาดนั้นนะ
<laughs> มันต้องตื่นเต้นกว่านี้เลย
ใช่อยากเปลี่ยนกระแสการช้อปปิ้งใหม่ของคนไทยไงซึ่งจริงๆแล้วเมืองนอกกับร้านแบบประมาณอย่างนี้เยอะนะตามหลืบตามซอกตามมุมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่ผมว่ามันได้อารมณ์กว่า
เออ ใช่
อืมก็จริง
มาที่เดียวแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแม่งที่ของเราอ่ะ
ใช่
อืมแล้วไม่แล้วมีแต่เสื้อผ้าเหรอคะหรือว่ายังไง
จบ
มีร้านทำผม มีร้านเสื้อผ้าหมาแมวมีร้านเสื้อผ้าสองร้านสาม
อ๋อ
อืม
ร้านแล้วข้างบนก็จะเป็นละเป็นบาร์
อ๋อ
เป็นเขาเรียก concept store จะมีเป็นบาร์ขายเครื่องดื่มขายเฟอร์นิเจอร์ขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ๋อ อ๋อแล้วพี่
แบรนด์ manager ของบ้านเอกมัย
ใช่แล้วอยากกินข้าว
ข้าวข้าว
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีร้านอาหารแต่เพิ่งย้ายออกไปตอนนี้ก็
อืม
อ๋อ
ไม่มีร้านอาหารแล้ว
พี่ป๊อปเปิดเลยป่ะ
อืมอิ่ม
ข้าวไข่เจียว
เออข้าวไข่เจียวดีกว่า
เนี่ยเปิดรถเข็น ข้าวไข่เจียวในป๊อปอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออย่างนั้นดี
เออ
น่าสนใจอะ
กว่า เออเอาเปิดเลยตรงเนี้ยเท่าไหร่
<laughs>
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวไปเดินดูรอบๆก่อนดีกว่า
ได้ตามสบายเลยครับ
ได้ค่ะ
นะ
เดี๋ยวไม่รบกวนแล้ว
เผื่อถ้ามีไอ้ยไม่ถ้ามีอะไร
เดี๋ยวต้องรบกวน
จะ
เดี๋ยวจะถาม
เหรอ
รบกวน
เดี๋ยวจะถามถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะถามอีกที
ไอ้ดะโอเค ได้เลย
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะพี่
ได้ของเล่นแล้วอ่ะตอนเนี้ย
สามารถใส่ให้กับตัวเองอะ
อ่า
ให้
ทำไมต้มหูที่นี่มัน
ไม่ใช่
เข้ากับหน้าดีนะ
ใส่ยากไงเหมือนเขาเลยอ่ะเออ
มันเป็นไอ้นี่เขากำลังฮิตมากใช่ไหมเป็น
เป็นคอลล่าเป็นปก
ไหนนะใส่ดิ
คอล่า มันเยอะแยะไปหมดแล้วว่า
เออใส่ไปเถอะ
เนี่ยอ่ะนี่ไงเขาใส่อย่างงี้เก๋ๆอ่ะผิดด้านด้วยนะไม่ใช่อะไร
อันนี้ เป็นปกเนี่ยเหมือนเป็นปกเสื้อเราใส่เสื้อเรียบ
อืมไหม
อันนี้มาทำอะไร
ๆอะไรไว้จูง
จู
<laughs>
พี่
นี่คือสร้อย
อันนี้
นี่คือสร้อย
อ๋อเป็นสร้อยเหรออื
อ๋อ
ใช่
น่ารักดี
ม
อืม
นี่เขาก็กำลัง in trend ใช่ไหมคะ
ใช่เวลาใส่กับเสื้อเรียบๆไง
ให้พี่ป๊อปใส่ดีกว่าใส่ป๊อปเรียบ
ได้ไหมพี่ติมผมได้ไหม
เออเออได้พี่ว่าเข้า
ได้อยู่นะ
เออ
เฮ้ยของพี่อย่างนี้ดีกว่ามั้ง
เออเป็นบราท็อปนะ
เออเนี่ย bra top เนี้ยดูดิ ดูดีนะเนี่ยไหมกำลังฮิตเลย
โห เอาวะ เห็นเขา
ไม่ทันแล้วมั้ง
ตกลงดีนะ เชื่อด้วยเชื่อคนง่ายอ่ะเออ
อืม ร้านนี้มันร้านผู้หญิงอะพี่ป๊อปทำไมพี่ป๊อปรู้อะ
อ้าวรู้ดิ
พาสาวมาซื้อบ่อย
เอ้
เออ
ยเนี่ยพาอย่างชลลี่มาเนี่ยแหละ
อ่า ชุลิไม่ใช่หมูมิ้นนะ
เครียดตรงเนี้ยแหละ
<laughs> ไม่นะ
ดูต่อขอดูต่อดีกว่ามีอะไรมั่ง
ตามสบาย
อ่ะพี่
ที่นี่นี่ของเท่ทั้งนั้นเลยอะ
เขาน่ารัก หนูว่าเสื้อหนูเยอะแล้วอ่ะหนูเอาให้นี่ให้พี่แล้วกัน
เอาเป็นแนวนี้เหรอ
หนูได้นะมากกว่าผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ได้
อ๋อเหรอ
อืม เนี่ย
ไม่เหมือนอะไรใช่ไหม
อะไรที่พี่อยากให้เป็น
อ่า
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอยู่ตรงเนี้ย
แล้วก็นี่มีนี่ด้วย
เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นที่จูงใช่ไหมพี่
โอ้โห
ปั๊บ
ทีเนี้ย
ปั๊บ
เชื่อเลยนะเนี่ยตามเลยนะเนี่ย
ปั๊บ
ดู
เดี๋ยวก่อนนี่เป็นลายแหวน
อ่า
ตลกปะ
เฮ้ยเท่ว่ะเนี่ย
ขำจัง นี่ต้องใส่สองอันได้เป็นรูปลูกตา
อืม
นี่
เหมือนนิ้วจะไม่เข้าอ่ะ
เรามองเธออยู่นะ
เออ
สองกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นิ้วหลอกนิ้วหลอก
นิ้วหลอกนิ้วหลอก
ว่านี้ออก เรามาแต่งตัวให้ป๊อปดีกว่า
เฮ้ยอย่าเลย เดี๋ยวชิน
เฮ้ยพี่ร้านปิดอยู่อ่ะ
เฮ้ย นี่ จริงๆเจ้าของร้านเขาไม่อยู่นะแต่อยากให้เห็นเหมือนกัน งามไหมนี่เป็นร้านแบบเสื้อผ้าหมาแมว น่าจะเป็นแมว
ที่มันเสื้อพับแล้วพี่ เล่นเล่นก่อนเลยนะ
ได้อยู่นะ
เอ้ยน่ารักนะ
แต่อยากรู้เว้ย
วินเทจ
แมวใส่ตุ้มหูด้วยเหรอวะ
เฮ้ยนี่ของคน
อ๋อเหรอ
เฮ้ยดูสิ
คอล่าแมว
เขาเป็นมีคอล่าก็มีคอล่าเหมือนกัน
น่ารักแค่ร้านน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เราถือวิสาสะกันเข้ามาแหละ
คือร้านนี้เนี่ยเป็นของเพื่อนพี่ใช่ไหม
เพื่อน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 อีกทีหนึ่ง เยอะไหม
เยอะนะ
ไปดูร้านอื่นต่อ
Head on straight. My brain obeys, but my body betrays me every day. And I'll throw caution to the wind and bury my love inside quick drying cement and swim across this bottomless ocean. But if you're standing on the shores, well, please don't wake me in.
อายอ่ะ
เลยเลย
ถ้ากินนะมะ
เฮ้ยกินได้อะ
เอาโฟกัสไม่ทัน
อืม
หนึ่งสองสามกิน
อืม
ขออีกทีขออีกที
อร่อย
อีกทีอีกที
ไก่เกือบหมดแล้วเนี่ย
เข้ามาอีกเข้ามาอีก
เอาเอาเอายื่นมาอย่างเงี้ยเหรอเอา
ช้าช้ายื่นยื่นยื่นไปก่อน
อ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้นะพี่เขาเรียกว่า cayenne pink sauce Pink sauce tiger prawn linguine
ถูกต้อง
ทำไมรู้ว่า
อ่าน
เออจริงพออยู่นี่นะคะ